ผมสิเว้าเรื่องอื่นอ่ะ โอ้ยผมไปขายน้ำเพิ่นบ่ได้ครับทุกคน ผมมีงานล้ำซุมือ ขายแบบนี้ล่ะแล้วก็ยุ่งซี่ล่ะมันกำลังพอดีเราไม่ได้มีของสต็อกเยอะขนาดนั้น พอเขาขายเดือนหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณแบบ คือ ล่าสุดนี้ช้าอยู่ ปกติหนึ่งหนึ่งหมื่นขวดจะขายได้ประมาณสองถึงสามเดือนเนาะ สองเดือน ที่ที่ลูกค้าสั่งเรื่อยๆอะครับโดยที่เราไม่ได้ไลฟ์ก็มีลูกค้าสั่งวันละประมาณหกห้าสิบหกสิบบ้านประมาณนี้ครับ เดือนหนึ่งก็สิขายได้อยู่ประมาณอ่า สามเดือนเอ่อสองเดือนแต่ก่อนเนี่ยสองเดือนคือ ต้องสต็อกของเพิ่มรอบละหนึ่งหมื่นขวด แต่ว่าเดือนที่แล้วทั้งผมต้อง ทั้งต้องดูแลคาเฟ่ทั้งวงใหญ่ใช่ไหมฮะก็ไม่ได้มีโอกาสไลฟ์บ่อยๆนะครับก็เลยขายแบบ ช้าหน่อย ครีมอาบน้ำสามขวดกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยตอนนี้แอดมินกำลังรอรับออเดอร์จากทุกคน นะครับบอสจีเทคเข้ามาให้เกียรติเข้ามาแบบ นี่ด้วยนะครับเอาไปลองใช้ดูนะครับบอส ปกติผมเนี่ยจะเป็นคน จะเป็นคนใช้ของแพง เป็นคนที่แพ้ง่ายโดยเฉพาะครีมอาบน้ำ นะครีมอาบน้ำก็สิมีแบรนด์หนึ่งที่เป็นออร์แกนิกซึ่งก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนาะที่ที่ใช้ ก็เลยคิดว่าแบบเราอยากมีแบบนี้อ่ะแต่อยากเป็นแบรนด์ของตัวเองแล้วก็ขายในราคาที่มันไม่ต้องแพงขนาดนี้นะครับแล้วก็แสวงหาโรงงานตามโรงงานของแบรนด์นั้นแต่ไม่บอก นะครับมันสิบดีมันไม่ถูกมันจะผิด <laughs> ก็ตามตามแล้วก็ขอแบบ ขอ ไม่ไม่ได้เรียกว่าแกะสูตรซึ่งเราก็มีมีในใจว่าเราต้องการให้มันดูแลแบบไหน นะครับ หา connection ใหม่ๆน่าลองไปนะคะ มันไปไม่ได้ครับ มันไปบ่ได้เพราะว่า ผม มีงานแสดงทุกวันและของผมก็ไม่ได้สต็อกไว้เยอะขนาดนั้นที่จะแบบว่าไปตูมแบบแล้วคนแพ็คคนอะไรผมก็มีสี่ห้าคนแบบก็ทำกันในครอบครัวครับ เออมันมันกับพอดีอยู่กับการบริหารจัดการของผมผมก็ไม่ได้อยากให้คือหลักๆคือพวกผมนะครับทั้งแอนทั้งบอยยังต้องทำคอนเสิร์ตเป็นหลัก นะครับรองลงมาก็คือนี่แหละตัวนี้แหละที่เราขายของกันมาในสามปีเนี่ย อันที่สามก็คือโรงแรมเชื่อไหมทุกคนรายได้จากตัวนี้ ได้ได้ จะบอกว่า ได้ได้ดีกว่าโรงแรมเลยครับ ได้ดีกว่าโรงแรมแต่เราต้องทำเพื่อให้มัน support กัน นะครับมันเหมือนกระจายความเสี่ยงอ่ะต้องคือ พอผมเก็บได้หยอดกระปุกอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ ต่อยอดไปเฮ็ด นะครับ ซึ่งถ้าถามว่าตอนเนี้ย ได้ได้โรงแรมบอยกับแอนร้องเพลงคืนเดียวได้เท่ากับรายได้โรงแรมหนึ่งเดือน อันนี้คืออันนี้คือเล่าความจริงเลยเล่าให้ทุกคนฟัง แต่มันต้องทำแต่มันต้องเฮ็ดแล้วมันเป็นสิ่งที่เรารักเราชอบ นะครับ โรงแรมน่ะมันบ่ได้บ่ได้เหลืออีหยังหลายดอกครับทั้งต้องเราต้องส่ง อ่าเราต้องจ่ายค่าพนักงานถ้าแม่บ้านค่าคนสวนค่า reception ค่าซ่อมบำรุงค่า อุปกรณ์ต่างๆที่ต้องที่ต้องดูแลลูกค้านะครับที่เราต้องเปลี่ยน service ทุกวันเช่นพวกครีมอาบน้ำยาสีฟันพวกเนี้ย นะฮะทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนหมดทิชชู่นะครับ ของพวกนี้ฮะ ค่าซ่อมบำรุงค่าเสื่อมอะไรต่างๆเนี่ย อืม เดือนหนึ่งกันเหลือแบบ แสนบวก แต่คือไปลองเพลงมันก็ได้แล้วมันบ่แสน <laughs> มือหนึ่งมันก็ได้แล้วสองแสนนะครับสองคนผัวเมีย หล่อเหมือนพระเอกเกาหลีเลย อ้ายเจ้าอยู่ไสข่อยอยู่บ้านคนเดียวแต่ข่อยบ่กล้าทักหาเจ้าเมียข่อยบ่อยู่ข่อยเลยบ่อยากออกบ้านข่อยเป็นคนหูผู้ดี เด่นสุภชัยว่าไปดูระเบียบครับพ่อปะ พ่อไปบ่เป็นแหม คือทุกคนถ้าติดตามผมจะรู้เลยว่าแบบถ้า ไม่มีถ้าเมียบ่อยู่เนี่ยผมก็สิบ่ได้ไปไสเลยเพราะว่าบ่เขาบ่ได้ห้ามเด้แต่ว่า คือเรา เฮาก็บ่อยากให้เขาบ่สบายใจแหม พอยังโนดขายของให้แน่ เข้ากล้องดูนี่ กดมาเข้ากล้องดู วันนั้นแอนไปเล่น เพชรบูรณ์หล่มสักหรือหล่มเก่านี่แหละครับก็มีแม่ฝากมะขามมา ให้ บอยรักครอบครัวมากครับมันเหมือนยังไงไม่รู้ มันเหมือนแบบ <laughs> อีกจังหน่อยกับบวช อามะพันเต อยู่ไสนี่ อ้ายเจ้าเสื้อบอผมอยู่บ้านคนเดียว บัดที่เนียน แม่แตนกำลังพาน้องเพชรน้องพลอยกลับมาพอดีเพิ่นไปบ้านสวน ย่านผมบ่มีหมูกินข้าวผมอยากกินหมูกระทะหลายพีวิทย์กับอาดาทชัยกับบ่อยู่ไปไสบู เพิ่นเลยสั่ง กาฬสินธุ์ตกหนักจ้าดีแล้วยกเลิกก่อนครับเห็นเขาบอกว่าฝนเรื่องฝนตกเรื่องพื้นที่เนี่ยแหละครับก็เลยโดนยกเลิกกระทันหัน ที่จริงแล้ววันนี้ก็มีงานอยู่ที่กาฬสินธุ์ครับมีงานอยู่อำเภอสหัสขันธ์ผู้คุมเขาแม่นบ่ครับ แม่แตนนั่นฮอแต่น้อยน้องเพชรน้องพลอยหิวเขาแล้ว สั่งมาแล้วครับ สั่ง คุณแอนเพิ่นสั่งหมูกระทะมาแล้ว แต่ผมรอค่ะยังบ่ทันหิวไปไหนเมื่อกี้ก็ไปวิ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ อยู่ อยู่บ้านกับภูผา อยู่กับลูกกับเมียแน่พ่อใหญ่ ข่อยละอยากหัวคอนเทนต์เจ้า สร้างแอร์นั่นแหม เอียงก็เจสสิก้าติ คุณเจสสิก้าติซื้ออันนั้นซื้อซื้อนางเอกละครสั่นเจ้าแหมละครคุณธรรมนั่นแหม